สวัสดีครับร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับผม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ วันนี้มา ส่งงาน เอ็ม จี ยี่สิบสี่ทับสิบสี่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ส่งงานซ่อมนะครับ ของพี่ทาง อำเภอจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อาการ ดังเองเบาเอง <laughs> อาการช็อต ดังขึ้นเองดับดับเองเบาเองนะครับผมดับเองเบาเองดังเองเบาเอง อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมล้างเคส รื้อออกหมดแล้วก็ล้างเคสให้ใหม่นะครับผม หรือวงจรออกเหลือแต่โครงนะครับผมแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ใหม่ ตัวไหนเสียก็เปลี่ยนออกให้ใหม่นะครับผม ตัวไหนเสียเปลี่ยนออกทำการเปลี่ยนอะไร ปุ่มเอฟเฟกต์ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับปุ่มเอฟเฟกต์ กดขึ้นกดลงได้ปกติ ตอนแรกมันเสียมัน สวิตช์มันค้างสวิตช์มันเสีย ก็เปลี่ยนมาให้ทั้งสองตัวนะครับแล้วก็มีสวิตช์ตัวอีกหลายตัว <laughs> ตอนแรกนึกว่าไม่มีอะไร พอลืมมาลืมมาเจอเจอเยอะเลยนะครับผมเจอตัว ตัวที่เสื่อมสภาพเยอะเลยก็เลยจะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมใช้งานได้ ใช้งานได้ปกติ อาการอาการคอกแคกก็ ไม่มีแล้วนะครับผมล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมด เหมือนได้ของใหม่นะครับผมเหมือนได้ของใหม่ เป็น mix ใหญ่นะครับผม เอ็ม จี ยี่สิบสี่ทับสิบสี่ เป็น mix ใหญ่ ยี่สิบสี่ ช่องนะครับยี่สิบสี่ ช่อง ทั้งหมดจะมี ยี่สิบสี่ ช่อง ทั้งหมดจะมี ยี่สิบสี่ เป็น สิบหก สิบหก mono นะครับผมแล้วก็มีสเตอร์อีกสี่มีเอฟเฟกต์สองตัว เรียบร้อยนะครับผมมารับได้แล้วก็คิวต่อไปจะเป็น คิวต่อไปจะเป็น เป็นตัวนี้ก่อนนะครับผมเป็นตัว ตัว เอ็ม จี สิบหก เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเล็กยามาฮ่าตัวเล็กนะครับตัวนี้ก็อาการ อาการ คอแคกเหมือนกันนะอาการคอแคกเหมือนกันครับผม ตัวนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับแล้วก็ ตัวไหนเสียก็เปลี่ยนเป็นอะไรแท้หมดครับผมตัว ยามาฮ่าหนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนอะไรแท้เปลี่ยนอะไรแท้ให้นะครับผมมีอะไรแท้ อะไรเทียมใช้ได้ไม่นานนะครับผมอะไรเทียมใช้แป๊บเดียวก็พังนะครับ เดี๋ยวใช้อะไรแท้ให้นะครับผมใช้อะไรแท้ให้ จะได้ใช้นานๆนะครับผมจะได้ใช้นานๆซ่อมทีเดียวก็ให้ใช้ได้นานๆนะจะได้คุ้มนะครับจะได้คุ้ม เสียงดีนะเสียงใสดียามาฮ่าเสียงใสดีนะเสียงใส สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเสียงใสๆนะครับผมก็ เล่นยามาฮ่านะครับเล่นยามาฮ่าอะไรหาง่ายนะครับอะไรหาง่ายซ่อมง่ายอะไรหาง่าย แล้วก็อะไรมาตรฐานมาก volume นี่แข็งมากเลย volume แข็งเป๊กเลย ไม่ค่อยเสียนะไม่ค่อยเสีย ใช้ได้นานๆเป็นของเทปผลิตอินโด เอ็ม จี ยี่สิบสี่ ห้าสิบสี่ รุ่นนี้จะเป็นอินโดนะครับผมเป็นอินโด เอฟ เอ็กซ์ สองตัววันนี้ก็มาจัดส่ง มาซ่อมหนึ่งตัว ทีนี้ก็มารับได้นะมารับได้ตัวตัวใหญ่มารับได้นะครับ เราก็จะมีตัวเล็ก ตัวเล็กอีก ยังมาให้อีกสองตัวแล้วก็มีแม็กกี้นะครับผมเดี๋ยวทยอย เดี๋ยวทยอยจัดการให้นะครับทยอยจัดการเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ